เชื่อว่าเกมเมื่อคืนนี้นะครับหลายคนที่อาจจะไม่ได้ดูเนี่ยฟังคำวิจารณ์ของบรรดากูรูอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะบางคนก็บอกว่าแมนยูไนเต็ดเล่นน่าเบื่อ ส่วนบางคนก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วครึ่งเวลาหลังก็เล่นดีนะสรุปมันดีจริงๆหรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่าถ้าเรามองผิวเผินนะครับครึ่งแรก เป็น ศูนย์ศูนย์ ที่หลายคนก็คงหลับเหมือนเดิมถ้าคุณดูบอลดึกๆอ่ะแล้วเกมมันแบบไม่ได้บุกเหมือนเยอร์เกนคล็อปลิเวอร์พูลเฮฟวี่เมทัลแบบนี้มันง่วงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับว่า ใน สี่สิบห้า นาทีแรก มันมีอะไรบางอย่างนะครับที่บอกได้เลยว่า Amorim เขาเก่งครับผม ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนผมยังไม่เคยหล่นวาจาว่า Amorim คุมแมนยูแล้วเก่งเลยนะแต่ว่าเมื่อคืนผมเห็นอะไรบางอย่างแม้ว่า จะเป็นการจัดทัพที่เหมือนกับ ไม่มีปีกเลยนะสิบเอ็ดรายชื่อตัวจริงเมื่อคืนแมนยูไร้วิงนะครับไม่มีปีกเลยนะครับ
Winning the feeling
ไม่ได้ใช้ทั้ง Garnacho และไม่ใช้ทั้งอามัด
together that
และเปลี่ยนระบบการเล่นด้วยคือ
two weeks to work.
ส่งโทบี้คอลเลเยอร์ลงบรูโน่แล้วก็คอบี้เมนูไม่ได้
Our idea and to prepare the games is really massive for us.
คนคิดว่าบรูโน่ ก็คือยืนตำแหน่งเดิมไม่ใช่ฮะ คอบี้เมนูไปยืนหมายเลข
We are in the next stage.
สิบ
We are going to prepare for the next stage.
แล้วก็ได้รับคำชมมากๆอันนี้คือมองตรงกัน
Now is to recover
นะครับทีนี้มันก็มีอีกหลายอย่างครับคือ
with our fans.
ผู้รักษาประตูเนี่ยใช้อัลไทบายินดี ลงสนามทันทีนะครับสำหรับตัวผมผมออกตัว ก่อนที่จะเริ่มเรื่องว่า ผมว่าแมนยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้เล่นดีที่สุดตั้งแต่ Amorim เข้ามาคุมทีมครับในมุมมองของป๊อปวีระพลนะครับดีกว่าวันที่ชนะเอเวอร์ตัน สี่ศูนย์ แม้กระทั่งวันที่ชนะแมนซิตี้สองประตูต่อหนึ่งผมพูดในรายการทีวีผมบอกว่ายังไม่ดีโอ้โหคนเข้ามาถล่มด่าผมว่าเต็มว่า นี่เล่นขนาดนี้ยังไม่ดีเหรอในมุมมองของแมนซิตี้มันพลาดเสียจุดโทษ วันที่เสมอลิเวอร์พูลสองประตูต่อสองก็เห็นชัดว่าเราอุดแล้วก็เอาตัวรอดมาได้แม้กระทั่งวันที่ปราบอาร์เซนอลในการดวลจุดโทษสิบคนฮึดกลับมาได้แต่เมื่อคืนนี้ไม่ใช่แบบนั้นโดยเฉพาะครึ่งเวลาหลังเดี๋ยวเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้เช่นเดียวกับอาวุธลับ อันใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือลิซันโดมาร์ติเนสติดตามได้ทั้งหมดในคลิปหลังเกมคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมมีเสื้อเทรนนิ่งล็อตที่สามและก็เป็นล็อตสุดท้ายของตัวสีน้ำเงินมาให้กับคุณผู้ชมที่ยังไม่มีนะครับแล้วก็ลดราคาไปถึงสิบสองปอนด์ครับสำหรับรอบนี้นะครับมาจาก MEGASTORE โอลด์แทรฟฟอร์ดเรียบร้อยนะฮะนั่นก็คือตัวที่ผมใส่อยู่นี่เองครับหลังจากที่เราปิด job ตัวสีเทา ตัว European Night แล้วก็ตัวสีส้มรุดฟันนิสลอยเนี่ยหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสั่งมาสองรอบแล้วนะครับแล้วก็น่าจะยังขาดการผลิตอยู่นะครับและตอนนี้ก็คือ ตัว training เนี่ยไม่มีสีส้มและก็สีเทาแน่นอนแล้วจนกว่ามันจะผลิตใหม่ซึ่งก็น่าจะต้องรอ สองถึงสาม เดือนหรือว่าอาจจะไม่ผลิตแล้วก็ได้ก็มีบางตัวนะครับทีนี้วันนี้ถึงคิวล็อตสุดท้ายของตัวสีน้ำเงินครับเสื้อซ้อมพรีเมียร์ลีกของฤดูกาลนี้ครับรอบที่สามเนี่ยมาลดถึงสิบสองปอนด์เลยครับทุกคนเพราะว่ามันออกไอตัวสีขาวมาแล้วซึ่งสีขาวผมบอกไว้ตรงนี้นะผมไม่นำเข้ามานะเพราะว่าผมว่ามันมันเป็นเสื้อซ้อมใส่สีขาวน่าจะรัดพุงอ่ะน่าจะอ้วนก็เลยไม่เอาเข้ามาดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นครับและนี่จะเป็นล็อตสุดท้ายล็อตที่สามของเสื้อตัวนี้ที่ซ้อมในพรีเมียร์ลีกครับที่ตัวนักฟุตบอลใส่กันเยอะๆลาซูฮอยลุนพวกอูกาเต้นะครับผมได้มา ล็อตสุดท้ายเนี่ยอีกสามไซส์ นะครับก็คือไซส์ L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สาม เอ็กซ์ แอล เลยครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือล็อตสุดท้ายแล้วนะฮะก็จัดกันเข้ามาได้เลยอย่างที่ผมบอกตัวเนี้ย พอเขาออกสีขาวมาครับมันลดราคา ถึงสิบสองปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นจากที่เคยปล่อย สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทรอบนี้ผมปล่อยได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ว่าก็มีไซส์ที่จำกัด ซื้อทีหลังอาจจะตอนนี้คือ เอส เอ็ม ไม่มีแล้วนะครับ สอง เอ็กซ์ แอล ไม่มีแล้ว สี่ เอ็กซ์ แอล ก็ไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ที่เหลืออยู่เนี่ยอย่างละ สามถึงสี่ ตัว ก็คือไซส์ L นะครับเป็นไซส์เอเชียนะครับตัวนี้ไซส์ L ใครใส่ไซส์ไทยไซส์ไหนก็ใส่เท่านั้นไปเลยมี L มี เอ็กซ์ แอล และมี สาม เอ็กซ์ แอล ลดราคาจาก สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า โดนไป สิบสอง ปอนด์เหลือปล่อยได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่มีไซส์เพียงแค่สี่ตัวเท่านั้นผมรบกวนแบบนี้ครับตัวนี้มันลดราคาลงมาจากที่เราเคยปล่อย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอคนที่ยังไม่มีเสื้อตัวนี้แล้วกันคนที่มีแล้วก็ให้คนอื่นเขาก่อน ไว้ค่อยรอตัวใหม่นะครับเผื่อคนที่แบบโอ้โหตัว training ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี่คือถูกมากเพราะเป็นเสื้อที่นำเข้าจาก MEGASTORE ทราฟอร์ดแล้วก็ผ้าเนี่ยเป็นผ้าที่ออกกำลังกายได้ดีสุดๆเลยนะครับแล้วสวยด้วยฮะน้ำเงินแบบส้มนะครับมี L เอ็กซ์ แอล และ สาม เอ็กซ์ แอล ลดไปจาก สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แบงค์พันสองใบมีทอนนะครับทักเข้ามาขอเป็นคนที่ยังไม่มีครับมารีบซื้อไปได้เลยครับ เกมเมื่อคืนนี้นะครับแม้ว่าคู่แข่งของเราเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับก็คือสเตอัวบูคาเรสต์โดยเฉพาะเมื่อวานที่ผมเล่าไปก็คือมีการเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อย่อนะครับ เอฟ ซี เอส บี นะครับมันก็ต้องเรียกอย่างเป็นทางการคนยิ่งงงแมนยูเจอทีมอะไรนะเป็นทีมจากโรมาเนียซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ที่เข้ามาเล่นฟุตบอลยุโรปอยู่แล้วนะครับแต่แค่ปีนี้ในบอลในลีกเขาไม่ค่อยดีอยู่อันดับที่แปดนะครับซึ่งมันเป็นแมตช์ที่สำคัญมากนะครับสำคัญมากยังไงคืออย่าลืมนะครับทุกคนตอนนี้แม้ว่านักฟุตบอลครับเวลาคนไปถามเขาเนี่ยหรือแม้กระทั่งเป็นโค้ชเองก็จะแบบ ไม่พูดตรงๆนะครับอ๋อเราขอดูกันไปเกมต่อเกมแต่ความเป็นจริงครับกางปฏิทินดูเลยครับผมเชื่อเลยฮะว่าณตอนนี้เป้าหมายของรูเบน Amorim แล้วก็ลูกทีมเนี่ยอยู่ที่การเป็นแชมป์ยูโรปาลีกครับคุณผู้ชมครับเหตุผลง่ายนิดเดียวครับคือซีซั่นนี้ ต่อให้ไต่พรีเมียร์ลีกไปสูงที่สุดเนี่ยเราก็ยากมากที่จะไปจบในพื้นที่คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็คือถ้วยเล็กสุดของฟุตบอลยุโรปครับคุณคิดว่าแมนยูจะไต่ไปถึงอันดับที่แปดนะฮะหรือเจ็ดแล้วครับยากมากถูกไหมฮะปีนี้เราเราจบไม่ที่สิบก็ต่ำกว่าสิบอยู่แล้วนะครับมันเป็นปีที่ล้มเหลวในฟุตบอลลีกอยู่แล้วมันจะมีทางลัดเดียวนั้นที่จะขึ้นทางด่วน ต่อมอเตอร์เวย์ไปลงแบบชนิดรวดเร็วที่สุดก็คือการได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยที่เหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นยูโรป้าหรือว่า เอฟ เอ คัพก็ต้องไปให้ลึกที่สุดเพราะ เอฟ เอ เราก็เป็น แชมป์เก่าใช่ไหมครับทีนี้นอกเหนือจากการได้ trophy และประทับตาว่า Amorim มาครึ่งซีซั่นแล้ว success ทันทีคือการได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าทันทีนะครับทุกคนคิดกันเหมือนกันโอนาน่ายังบอกแล้วเรารู้ว่านัดสุดท้ายเล่นที่สเปนเพราะเราดูมาหมดแล้วว่าแข่งที่สนามของแอตเลติกบิลเบาซึ่งบิลเบายังอยู่ในเส้นทางตรงนี้ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเกมเมื่อคืนนี้นอกเหนือจากการเข้าไปเล่นในรอบลึกๆของยูโรป้าแล้วเนี่ยคือเราต้องหนีเพลย์ออฟเพราะว่ากุมภาพันธ์ถ้าเพลย์ออฟ เล่นอีกสองแมตช์นะ Amorim ก็จัดเต็มใส่หนักที่สุดซึ่งเป็นการ rotation ที่เนียน และเปลี่ยนโกด้วยบายินดีได้ลงสนามต่อเนื่องนะครับกลายเป็นว่าณตอนนี้อันนี้คือสิ่งที่โอนาน่าเสียไปชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวขอดูอีกสักเกมซึ่งจริงผมว่าเกมนี้ก็ชัดเจนแล้วนะว่าเขาหลุดไปเป็นตัวสำรองในบอลถ้วยยุโรปอีกหนึ่งใบนะครับความหมายคืออีกสามถ้วยที่แมนยูเหลืออยู่ไม่นับคาราบาวที่ตกรอบไปแล้วเนี่ย เอฟ เอ และยูโรปาลีกเป็นของบายินดีนะครับ โอนาน่าจะเหลือแค่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซึ่งเมื่อคืนนี้อาจจะไม่ค่อยได้เซฟอะไรแต่ก็ดูมั่นใจขึ้นเยอะนะครับลูกเท้าอาจจะมีเตะแป๊กเตะอะไรบ้างแต่ว่ามันก็ชัดเจนว่าเป็นโกแบบสมัยก่อน มือแขนขายาวนะครับส่วนกองหลังเนี่ย มีการ rotation พักแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งผมบอกเลยครับจนมาถึงนาทีนี้นะครับถ้าหากว่าท้ายซีซั่นเดอลิกไม่บาดเจ็บไปซะก่อนเนี่ยเป็นการซื้อที่คุ้มค่ามาก ผมดีใจมากที่ผมมองไม่ผิด เพราะว่าเขาแน่นเขาประสบการณ์ดีเป็นกองหลังที่มีความเร็วเสียเตะมุมอ่าเราได้เตะมุมเสียบอลปุ๊บเดอลิกวิ่งสับตีนหมามาคนแรก รับผิดชอบดีสุดๆแล้วสั่งการเช็คออฟไซด์ได้อย่างดีเยี่ยมเล่นเป็นเซนเตอร์ตัวกลางลิซันโดแต่ว่ามันจะมีจุดอ่อนก็คือเมื่อวานนี้มาสราอุยกับดาโลดันอยู่ฝั่งเดียวกันก็คือมาสราอุยเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาส่วนดาโลเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาเกมก็ไปไม่ได้ครับแมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทแบบไร้ปีกครับเป็นการท้าทายระบบมากๆของ Amorim ครับไม่มี Garnacho ไม่มีอามัดไม่มีปีกใดๆทั้งสิ้นเลย ดูผิวเผินเนี่ยเหมือนสี่เหมือน ห้า สี่ หนึ่ง ด้วยซ้ำก็คือกองกลางเนี่ยนะครับวนกันมาเล่นบรูโน่เล่นตัวล่างกับโคเลเยอร์ นะครับแล้วก็ตัวบนเป็น คอบี้เมนูกับอีเล็กเซนซึ่งมันเป็นสี่ตัวแบบเหมือน diamond อ่ะหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาแล้วก็ทิ้งหน้าเป้าคนเดียวคือฮอยลุน อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นครับว่าถ้าดูผิวเผิน ดูเหมือนเล่นไม่ดี ผมดูผมก็ง่วงเล่นอะไรโอกาสยิงก็ไม่ได้เยอะครองบอลซะเป็นส่วนใหญ่แต่หวือหวาไหมไม่เลย แต่ถ้าเรามองลึกๆนะครับผมมาดู rerun อีกทีตอนเช้าหลังจากผมไม่ง่วงโอ้โหเห็นความแยบยลครับความแยบยลนั้นคือการไม่เสียบอลง่ายๆในบอลยุโรปและการเน้นผลสกอร์ ซึ่ง สำคัญมากในฟุตบอลน็อกเอาท์ครับ ต่อจากนี้เนี่ย Amorim น่าจะเป็นมูรินโญ่ภาคสองเหมือนกัน คือถ้าคุณมาแบบแผนซื่อๆเล่นทื่อๆตรงๆเนี่ย โอกาสที่จะได้แชมป์บอลถ้วยโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยยากมากครับ เพราะฉะนั้นครึ่งเวลาแรกเนี่ย แม้ว่ามันจะไม่หวือหวาโอกาสไม่เยอะ แต่มันบ่งบอกให้เห็นถึงความระมัดระวัง มันบ่งบอกให้เห็นแท็กติกที่ถ้าจะเล่นแบบรัดกุมฉันเล่นได้ นักเตะมันก็เอา นักบอลออกบอลเร็ว ไม่มีตัวเลี้ยง พอไปได้ มีโอกาสจริงๆควรขึ้นนำด้วยซ้ำโคบี้เมนูได้แปรโล่งๆ แต่ว่าได้ยิงข้ามคาน แต่บทบาทของหมายเลขสิบของเขา ครึ่งแรกถือว่าสอบผ่านทีเดียว แล้วบรูโน่แฟร์นันเดสก็ถือว่าเล่นได้ดี นะครับ ทีนี้พอเข้าครึ่งเวลาหลัง Amorim รู้แล้วว่าสเตโอบูคาเรสต์เนี่ย ไม่มีอะไร บวกกับณนาทีนั้น กลาสโกเรนเจอร์ขึ้นนำนะครับ คือจริงๆแมนยูกับสเตอัวเนี่ยก็แข่งกันโดยตรง ก่อนแข่งแมนยูอยู่ที่ห้า สเตอัวอยู่ที่แปด แล้วก็โดนเรนเจอร์แซงขึ้นไป คือใครหลุดจากที่แปดต้องไปเพลย์ออฟ แต่หนึ่งถึงแปดเนี่ยไปรอบ น็อกเอาท์ต่อไปทันทีนะครับ เขาก็เลยถอดโทบี้คอเรเยอร์ออก ถอดมาเลเซียออก นาทีนั้นแมนยูไม่มีมิดฟิลด์เชิงรับ จริงๆคอเรเยอร์ก็ไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับหรอกครับ แต่ว่าเขา เขาเป็นตัวที่มาปัดกวาดหน้ากรอบเขตโทษ และผมเห็นอีกครั้งหนึ่งว่าโทบี้คอเรเยอร์ work นะครับ แม้ว่าเขาอาจจะดูไม่ค่อยมีจุดเด่นอะไร ที่เป็นที่ประจักษ์ ไม่ได้เลี้ยงบอลเก่งคอบี้เมนู ไม่ได้เข้าบอลดุดันเหมือนคาเซเมโล ไม่ได้เปิดบอลยาวแม่นเหมือนอิลิกเซน แต่เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำหน้าที่จนหยดสุดท้าย ปัดกวาดและ position ดี ผมยังคงย้ำว่าไอเด็กคนนี้เหมือนคาริก คือจังหวะ อ่านเกมเนี่ย พอนักเตะสเตอัวหลุดจากการประกบของเขาไปใช่ไหมครับ เขาตามติดภายในวิถึงสองวิปุ๊บ หลุดไปปุ๊บปุ๊บ หลุดไปที่ปุ๊บ ตามอย่างเงี้ย โค้ชชอบ คืออยู่ที่ไหนก็รอด นักฟุตบอลที่วินัยสูง ทำตามที่โค้ชบอก อยู่ที่ไหนโค้ชก็รัก แม้จะโดนถอดออกนัดนี้ แต่ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลย เพราะฉะนั้นเอาไปพูดต่อได้เลยนะครับ โทบี้คาริโยไม่ใช่ล้มเหลวในเกมค่ำคืนนี้ แต่แมนยูต้องการประตูนะครับ พอเอา Garnacho ปีกลง เอาอามัดลงเนี่ย เขาโยกดาโลกลับไปเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายแล้วอามัดเล่นตรงนี้ ถอยอ่าบรูโน่กับอีเล็กเซนถอยมาอยู่คู่กัน ข้างบนยังใช้โคบี้เมนูกับอเลฮันโด Garnacho เกมแมนยูบุกขยโยกเลยครับ คราวนี้คอมบอลเหนียวแน่นด้วย แล้วบุกได้น่ากลัวด้วยนะครับ สามารถกดคู่แข่งได้นานๆ สองนาที สามนาทีเหมือนที่ช่วงนึงผมเคยตั้งคำถามว่าแมนยูเคยทำแบบนี้ได้หรือเปล่า โลคู่แข่งนานๆในยุคเอริกเทนฮากเมื่อคืน Amorim ทำได้ครับ แต่ก็ต้อง ก้มหน้ายอมรับตามตรงว่าสเตอูบุคาเรสก็ไม่ดี เขาไม่ได้เก่ง จังหวะการบีบ pressing ของเขาอ่ะมันไม่ได้รุนแรงเหมือนพรีเมียร์ลีก หลังเกม Amorim ยังยอมรับเลยครับว่าคู่แข่งไม่ได้ไม่ได้ดูถูกนะ แต่ว่าไม่ได้มาตรฐานของพรีเมียร์ลีก เพราะฉะนั้นเขามองไปที่ลูกทีมว่าควรจะทำได้ดีกว่านี้คือควรจะชนะเกินสองประตูนะครับ ซึ่งสองประตูที่ได้เนี่ยก็มาจากความ เล่ห์เหลี่ยมของคอบี้เมนูนะครับ อย่างลูกแรก บรูโน่ยิงชนคานไปก่อนเออและอีกอย่างหนึ่งบรูโน่ครับพอเขาเล่นตัวล่างครับเขาไม่ต้องที่ จะไป drive วิ่งเยอะๆแล้วกลายเป็นแรงเหลือยิงฟรีคิกยิงไกลแรงมากครับแรงเหลือกล้ามเนื้อขามีพลังยิงไกลชนคานคานแทบพังเตะมุมก็ดูดีเตะฟรีคิกก็ดูรุนแรงคือเราทำให้เห็นได้ชัดว่าพอบรูโน่วิ่งทั้งเกมเขาเตะมุมเบามากไม่เคยได้ลุ้นอะไรเลยนะครับอันนี้แรงเหลือครับแล้วก็ขอชื่นชมการปรับตัวของกัปตันทีมของเราอีกครั้งหนึ่งใครที่มองเขาผิวเผินเนี่ยเราอาจจะมองว่าจอมโวยเหมือนเดิมแต่จริงๆเขาเสียสละตลอดเวลานะครับแล้วสิ่งที่เขาแทบจะไม่เคยทำในยุคของโซชาเทนฮาก ลังนิกมาก่อนคือความอดทนแต่ในยุคของ Amorim เขาอายุสามสิบแล้วล่ะครับเขาจะไปบ้ามุทะลุเป็นยี่สิบหกปีเหมือนตอนอยู่กับเราแรกๆไม่ได้วิ่งเยอะๆไม่ได้เก็บแรงเอาไว้แล้วให้จังหวะที่เหมาะสมเป็นตัวครองบอลไม่ไหวก็คืนไม่ไหวก็ปาด เขาอดทนได้ดีมากครับซึ่งมันมีมิดฟิลด์หลายคนนะครับที่เป็นกองกลางแล้วอดทนไม่ไหว พูดชื่ออะไรก็ได้ครับสตีเวนเจอราร์ดเนี่ยฮะ คุณผู้ชมจำได้ไหมครับในยุคหนึ่งของราฟาเบเนเตสอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังให้เห็นภาพนัดลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตัน ตอนที่หงแดงต้องการจะได้ประตูราฟาเบเนเตสตัดสินใจถอดสตีเวนเจอราร์ดออกแล้วส่งลูคัสเลวาไปนะครับเป็นที่เลื่องลือที่สุดเลยนะครับ ราฟาจบเกมให้ความเห็นว่าก็เจอราร์ดรีบออกบอลแล้วมันเสียครับ คือนักเตะที่ชอบแทงบอลเสี่ยงๆตลอดเวลาให้เขามาเล่นเรียบร้อยเนี่ย เขา suffer นะครับเขาทรมานนะครับแต่บรูโน่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมีหลายช็อตที่แบบ ผมคิดอย่างมึงจ่ายแน่นอนลูกนี้จ่ายแล้วต้องติดแน่นอน ทำท่าจะจ่ายอึบแล้วอึบแล้วเหมือนเห็นของหวานแล้วกำลังจะตักเข้าปากแล้วอึบเอ้ย วนกลับมาปาดเพราะ Amorim บอกว่าไม่อยากให้เสียบอลง่ายๆแล้วทำความเข้าใจใหม่นะครับหลายคนอาจจะวิจารณ์ว่าเฮ้ยโอ้โหแมนยูเล่นบอลเนี่ยคืนหลังเหลือเกินคืนหลังบ่อยเหลือเกินมันทำไมไม่ไปข้างหน้า มันเป็นความต้องการของโค้ชนะครับ อันนี้ชัดเจนเทนฮากนี่คือไม่ชอบคืนหลังแล้วคุณเอาไหมล่ะเอริกเทนฮากคุณก็เคยถามเขาไม่ใช่บอลเทนฮากคือบอล direct ได้บอลมาสวนกลับใช้แค่สองคนบรูโน่เปิดอ้อมแรชฟอร์ดตะบึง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  Garnacho เลี้ยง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 ยิงมันเป็นสไตล์ของแต่ละคน เทนฮากเขาชอบบอลทางตรง ใช้ความสามารถเฉพาะตัวสวนกลับเร็วๆชนะบอลถ้วยกับทีมใหญ่ได้แต่ Amorim ไม่ใช่ผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าเขาบอกเขาไม่ชอบบอลชายเดี่ยวอย่าขึ้นไปสองคนแล้วเสียบอลไม่เอาเพราะต้องมาไล่บอลแล้วเหนื่อย เวลาขึ้นขึ้นทั้งหมดเสียห้าคนมีเล่นร่วมกันข้างบนเสียไม่เป็นไรลงมา แล้วช่วยกันรับข้างล่าง คือเขาเป็นแบบนี้ฮะนี่คือไอเดียเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่ โอกาสไม่มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องแทงแทงไปปุ๊บ กองหลังเอาขามาสกัดติดเราเสียบอลวิ่งลงมารับไปแล้วเหนื่อยอีกแล้ว ถ้า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยแทงเสียไม่ว่ากันแต่ถ้าแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวนกลับมาก่อนครองบอลเหนียวๆซึ่งจริงๆมันก็เป็นนโยบายของอาร์เซนอล กั อาร์เซนเวนเกอร์สมัยก่อนกับอาร์เตต้าด้วยซ้ำนะครับแมนซิตี้ก็เป็นแต่แมนซิตี้แค่ แค่ดุว่ะเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำความเข้าใจใหม่บอลคืนหลังบางทีไม่ใช่บอลน่าเบื่อครับมันคือการ safe zone มันคือการ dominate เกมนะครับผมชื่นชม Amorim ในเกมนี้เช่นเดียวกับคอบบี้เมนูครับ เขาเนี่ยนะ สองประตูที่ได้มาจากเขาเลยครับคือเขาโยกเอวเขาเป็นคนโยกบอลเก่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เล่นร่วมได้ มีอีก tempo หนึ่งมีอีกจังหวะหนึ่งที่ อาจจะไม่เก่าเหมือนบรูโน่ในการที่แทงแล้วหลุดเลยครับแต่ว่าโอ้โหเราได้เห็น อะไรใหม่ๆบรูโน่เล่นตัวล่างถนอมแรงไปคอบบี้เมนูแรงเยอะก็ไปเล่นข้างบน ดีมากเลยครับและเขานะฮะ position เขาใกล้เคียงกับจูดเบลลิงแฮม ผมไม่ได้บอกว่าเมนูเทียบชั้นจูดยังไม่ถึงแน่นอน แต่ตอนจูดเล่นให้กับดอร์ทมุนด์จูดก็เริ่มจากตำแหน่งหมายเลขหก คู่กลาง แล้วก็ขยับขึ้นไปหน่อยไปเล่นหมายเลขแปดเข้าใจเข้ามาหมายเลขหกหมายเลขแปดใช่ป่ะก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวรุกและ playmaker จูดเบลลิงแฮมเป็นแบบนั้นครับอยู่ดอร์ทมุนด์ตอนแรกก็เล่นคู่กลางกับ เอิร์ธชานก่อนแล้วก็มีเอมเรจันเอมเรชานอะ เอิร์ธชานกับเอมเรชานคนละคนนะ แล้วก็ขึ้นไปเล่นเป็นหมายเลขแปดเป็นตัวรุกช่วงนั้นกำลังคึกเลยและสุดท้ายทุกวันนี้กับเรอัลมาดริดเขาคือหมายเลขสิบ ก็คือ playmaker คอยเล่นกับเอ็มบัปเป้หรือไม่ก็โดนอันเชลติขยับออกไปเล่นทางซ้ายเมนูเป็นแบบนั้นนะครับช่วงแรกก็คือมิดฟิลด์คู่กลางกับคาเซเมโร่ได้ไหมฮะแล้วก็ขยับขึ้นไปวันนี้ เผยอหน้าขึ้นไปเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวต่ำเลยซึ่งก็ไม่เคอะเขินเลยครับและหลังเกมคอบบี้ เมนูก็บอกว่า
Um, really important win, you know, and um, to qualify
ผมชอบด้วยซ้ำ ผมรู้สึก freedom freedom คือ อิสระ
um, in the top eight is crucial, you know,
ไม่ ต้องกังวลเกมรับเพราะเขาเป็นคนไม่ชอบวิ่ง
and um, it means we get more time on the training pitch and a little rest, which in this busy period is very important.
ไล่บอลเกมรับอยู่ แล้ว คือขยัน ครับแต่ว่าวิ่ง ไล่บอลไม่เก่ง แล้วก็เขาบอกว่า ไม่ได้
Any time to put the, the ball in the back of the net for United um,
ภูมิใจผล งานตัวเองเพราะ ควรยิงได้สอง ลูกอืมเพราะก็พอสัมภาษณ์เด็กๆไอ้เรื่อง
is amazing,
แปลโล่งๆ
and yeah, hopefully there's a few more coming now.
เสียดายไม่เข้า
Hopefully I can get a bit of a run.
แต่ก็มาแก้ตัวได้ จากการจ่ายบอลให้
hundred percent. You also assisted Diogo's goal, so a really good night's work.
Garnacho แล้วเขาก็เป็น คน assist ให้กับ
How do you feel about
ทางฝั่ง ของดาโลยิงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแผนที่ดีนะครับแม้ว่าคู่แข่งจะไม่ดีแต่เรา
um, setting up your teammate as well? Yeah.
ก็ได้รับบททดสอบที่ดีทีเดียวนะครับก็เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ซึ่งหลังเกมเนี่ย Amorim ก็ชมครับเขาบอกว่า เขาก็ขอเวลา
Natural, the, the feeling of winning, that is really important.
เอ่ออยู่กับ นักเตะเขาก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยคอบบี้เมนูน่าจะเล่นตัวรุกได้แล้วก็ทำได้ดีแต่ว่า
You can feel the, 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 the dressing room a little bit more relaxed,
อาจจะต้องใช้เวลาใน การที่จะดีกว่านี้ได้อีก
more relaxed in a good way, because we know that
ส่วนเขายอมรับตาม ตรงนะครับตอนนี้เขาชอบทำงานกับการนาโชแล้ว
everything can change on Sunday,
นะครับ Garnacho ปรับตัวได้ดีพัฒนาทุก
but you feel it, uh, it's a different environment.
วัน แล้วก็มีสายข่าวเล่าให้ฟัง
You, you want to, to keep that feeling to, to work in the, in a better way.
ว่าการนาโชไปปิด X ปิด Twitter แล้วนะผมยังไม่มั่นใจว่าจริงหรือเปล่ายังไม่ได้เข้าไปเช็คแต่ว่าเขาเล่ากันมาแบบนั้นแล้วก็ทำตัวดีก็โดนหัวหน้าแก๊งโดนตัดไว้แล้วไงก็คือมาคาแรดฟอร์ดนะครับมันก็เลยโดนเชือดไก่ให้ลิงดู
Surprisingly.
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องสู้กันแล้วนะครับ Amorim ดูทรงแล้วอยากจะเก็บ Garnacho เอาไว้แล้วแล้วก็ต้องสู้กับเชลซีที่กำลังปรับปรุงสัญญาใหม่แล้วก็ยื่นแมนยูรอบที่สองนั่นเองนะครับส่วนอาวุธลับที่ผมพูดอีกทีนึงก็คือลิซันโดมาร์ติเนสครับจริงๆครึ่งแรกเนี่ย เห็นแมนยูบุกไม่ขึ้นแต่ว่ากูรูชมนะครับว่าทางซ้ายแมนยูแข็งครับสตาร์ทจากลิซันโดไปที่บรูโน่และไปจบที่คอบบี้เมนูซ้ายแมนยูแข็งโป๊กเลยนะครับลิซันโดกลายเป็นความหวังสูงสุดของลาสมุสฮอยลุนครับทุกๆครั้งที่ลิซันโดพาบอลขึ้นมาฮอยลุนแบบอ้าวเว้ยกูจะได้บอลแล้วพอแทงให้เท้าซ้ายส่งให้เท้าซ้ายตลอด นะครับแล้วผมก็รู้แล้วนะว่าลาสมุสฮอยลุนมันมีปัญหาที่อะไรครับไอ้จังหวะท่าบังของมันอย่างเงี้ยแล้วก็ล้มอ่ะ มีสองอย่างครับเมื่อคืนนั่งสังเกตจริงๆข้อที่หนึ่งมันคือเพื่อนร่วมทีมด้วยครับ เขาบังเนี่ยเขาบังใช้เวลานานครับ สามถึงสี่ วิกว่าเพื่อนจะมาเติมหาซ้ายหาขวาไม่มีใครช่วยเลย แต่ถ้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์บังเออร์ลิงฮาแลนด์มันชอบเอาบอลเหยียบบอลเอาไว้แล้วก็เอาแขนบัง เสร็จปุ๊บเห็นแบร์นาโดซิลวามันก็เขี่ยให้เห็นไอ้กีลิชมันก็แตะให้แต่กับแมนยูเนี่ยกว่าฮอยลุนมันจะส่งเนี่ยมันเกือบห้าวิมันก็ล้มอยู่แล้วเพราะกองหลังต้องเอามาให้คว่ำบัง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 เอาล้มเพื่อนไม่มาสักคนกับข้อที่สองตัวมันเองครับ เขาพลิกช้า จำกันได้ไหมฤดูกาลแรกที่ฮอยลุนพลิกบอลเก่งๆอ่ะ ส่งบอลมาให้เขาแตะพวกเขาตัวบังเสร็จแล้วเขาพลิกเลย แต่เนี่ยมันกว่ามันจะพลิกอ่ะมันยื้ออยู่นาน อาจจะเป็นกองหลังกอดมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาของฮอยลุนที่คนบอกตัวใหญ่ทำไมล้มง่ายมันไม่ได้ฟาวล์เพราะหนึ่งคือมันพิงเสร็จเพื่อนเติมขึ้นมาให้มันเขี่ยบอลเล่นต่อน้อย ช้าสองคือไอ้ท่าพลิกเนี่ยมันไม่ค่อยมั่นใจหลังแรกๆสมัยก่อนจะแบบว่าไขว้หลบแล้วก็หมุนตัวต่อวิ่งแต่ตอนเนี้ยจังหวะการ turn บอลอ่ะมันอืดมันทำให้กองหลังก็เอามันคว่ำแล้วก็ไม่ได้ฟาวล์เหมือนเดิมนะก็มีโอกาสยิงไปครั้งสองครั้งนะแต่ว่าลิซันโดเนี่ยโอ้โหพัฒนาได้เร็วมากลิซันโดกับบรูโน่อยู่ไหนโค้ชก็รักเพราะปรับตัวเก่ง อย่าเล่นเสี่ยงอ่ะผมไม่เล่นเสี่ยงลิซันโด อย่าเข้าบอลอย่างนี้ เล่นหลังสามได้เล่นหลังสองได้ครับ ก็ยอดเยี่ยมมาก ดูจากตารางคะแนนแล้วตอนนี้ คือแมนยูจบที่สามก็เข้ารอบแน่นอนแล้วผมพูดจริงนะ ปีนี้ที่แชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้ลงมา ตกรอบแล้วลงมาร่วมยูโรปาลีกยังไงแมนยูก็ควรเป็นแชมป์นะเพราะว่าลาซิโอบินเบาเนี่ยในลีกปีนี้โอเคแม้จะที่สี่แล้วก็ไม่ค่อยไม่ไม่เก่งขนาดนั้น นะครับส่วนคู่แข่งที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นสเปอร์นะครับก็ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเล่าให้ฟังว่าครึ่งแรกอย่ามองเล่นเบื่อเพราะนัดเนี้ย เขาเล่นด้วยผลการแข่งขันเล่นด้วยความระมัดระวังนั่นเองนะครับคิดอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยครับ Man of the Match เป็นคอฟฟี่เมนูวันนี้ไม่ต้องพูดตารางไอ คะแนนความสามารถแล้วกันลองไปดูใน Facebook เราได้นะครับคุณโดมลงไว้แล้ว ประมาณนี้ครับช่วงสุดท้ายวันนี้เราปล่อยเสื้อซ้อมล็อตสุดท้ายแล้วนะครับสีเทากับสีส้มเนี่ยหมดไปแล้วเหลือสีน้ำเงินซึ่งล็อตสุดท้ายเนี่ย มีอยู่สามไซส์และลดราคาถึงสิบสองปอนด์นะครับเคยปล่อยสองเจ็ดเก้าเก้ารอบนี้ปล่อย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าก็ไซส์เหลือแค่สามไซส์ครับเหลือ L เอ็กซ์ แอล และ สาม เอ็กซ์ แอล เอเชียนะครับนอกนั้นหมดแล้วนะครับผมรบกวนแบบนี้ครับพอดีตัวนี้มันลดจากที่เราเคยปล่อยไปสองเจ็ดเก้าเก้านะครับผมรบกวนขอคนที่ยังไม่เคยมีก่อนนะคนที่มีก็ให้คนอื่นก่อนแล้วกันนะแล้วก็รอรอมาซื้อตัวใหม่นะครับเพราะว่าตัวนี้พอมันออกสีขาวที่อังกฤษเขาลดมาก็เลยคว้ามาอีกล็อตหนึ่งแต่ว่ามีแค่ประมาณไซส์ละ สี่ห้า ตัวเท่านั้นเองนะครับไซส์ L เอ็กซ์ แอล และ สาม เอ็กซ์ แอล เอเชียใครใส่ไทยไซส์ไหนก็ใส่ไซส์นั้นได้เลย เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ สองพัน มีทอนบาทนึงครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ